สรุป หน้าหน้าตาตูนหมุน อ๋อ
อืม
ยี่สิบห้า
ไม่ใช่ครับสาม เออสามสิบสี่สามสิบห้านะครับ
อ๋อสามห้าแล้ว
เป็น เป็นเป็น
เออ
เป็นอะไรนะ
ประมาณยี่สิบแล้วครับ
อ๋อ ตอนนั้น อายุกี่ปี
อายุอายุสิบสามครับ
สิบสามปี
แล้วก็จะมาประมาณยี่สิบ
ให้
เจ็ดสามเจ็ดห้าครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้า เอ่อบัญชีธนาคารอยู่ไหนลูก
ธนาคาร
อบตอะไรเข้ามาช่วยบ้างไหม
เออมาช่วยครับมาช่วยครับ
ช่วยอะไรทำอะไรบ้าง
เอ่อให้แพมเพิร์สแล้วก็ เวลารถพังอะไรก็ช่วยตลอดครับ เนี่ยมันพังแล้ว
สองคนครับ
อ๋อครับ
อ๋อสองคนเนี่ย
ถามตานี่เป็นคนเลี้ยง
อ๋อตาตาเป็นอะไรพี่เลี้ยงเลี้ยง
เป็นเป็นเป็นน้องของตานี่แหละผมน่ะ
เป็นญาติ
อ๋อ
แกนี่แหละที่ที่ไงสิ
แปดสิบกว่าแล้ว
เดี๋ยวมาได้สามวัน อ่ะกระทวดนั่งตรงนี้ นั่งนั่งตรงนี้ตา
คุยคุย
หน้าอย่างนี้เลยตาโม่ตังยาเหนียว นายโทโมรถเคลียรัวเพลาตุกเตียนเนี่ยเจ็บเขา
นี่มันชัดไง
ตัวเล็กไปไหน
อืม
แล้วที่ดินที่โอ้ยกับปรับ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนแกจะถ่ายออกมารอบหนึ่งแล้วอะแต่ว่าเหมือนเราเราเอาไปเข้าใหม่อ่ะ
แล้วลูกไปอยู่ไหนละ
เออเหมือนจะไปทำงานที่ไต้หวันคนหนึ่งเองแต่ว่ามันมันควบคุมไม่ได้เพราะว่า
นู่สั่น ขาสั่นเลย
สันหลังมัน
มือสั่นเลยสนะ
ไม่มีความรู้สึกเขาเรียกสันหลังมันเสียหายอ่ะ
อ่า
กระดูกทับเส้นอ่ะ
โทรทัศน์
เกิดจากอุบัติเหตุอะไรครับเนี่ย
ตกต้นไม้ครับ
อ๋อ
ต้นไม้หัก <laughs> เพื่อนเหยียบแล้วก็ ไปเหยียบซ้ำเลยหัก
อันนี้มันใช่กระดาษไม่ใช่โทรทัศน์
ไม่รู้ว่ากิ่งไหนหัก
อืมก็คือตก
ยายนี่เบอร์ใครนะ
นี่ของตาทวด
โอเคเอาดีดีแล้วดีแล้ว ฉันได้พี่ชื่อเลยนะ
ถาปกรณ์ครับ
ถอถุง
ทอฐานครับ
พา ปะโกง
งานผ่านเลยจะยึดยัง
ก็แต่ตัวอยู่อย่างนี้สองคนน่ะ
ยังครับมันไม่รู้อะแต่ว่า ผมก็ไม่
จำนำเท่าไหร่รู้ไหม
ประมาณห้าแสนนั่นแหละครับ
อ๋อ
ไม่ถูกคุณเรียนเรา เครื่องเองตัว
ไปที่หม้อหุงข้าวก่อน
ใช่ครับ
มา
สกปรกหน่อยนะครับ
อืมได้
เอาฝอยขัดหม้อ
ไม่เป็นไร ทำอะไรทีนี้ ทำยังไงต่อ มันเป็นแค่ติ
ก็ อาจจะทำไม่ดีเหมือนขาปกติ
อ่าหันหน้ามาหน่อยฮะหันหน้ามา
แต่ไม่ทิ้งนะ
ต้นตาตีเป็นโจ้
ตาพอกินคำสักคำอ่า
เออมันก็คลับมาก็กินอย่างเดียวโอ้ยเธอบา
บายบายนี่นี่นี่
ตา
ตาทานข้าว
อ๋อ
เรามีคิดคิดตา
โอ้โหโทษทีครับ
อีกคำหนึ่งอ่ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ตาทานอีกนะ ตาเขียวยังไม่ออกปุ๊บตา นายส่งมาตาพูดให้ตากินซะ
มันถนัดแต่เด้อ
ตากลืนน้ำเยอะๆน้ำถึงไหม
เรื่องมันเป็นยังไงนะลูกของพ่อลูกลูกของอันนี้ของพ่อนี่
<laughs> ลูกของตาครับ
ลูกของตา
ใช่ครับผมเอ่อจะเล่ายังไง
เอ้าพ่อแม่กัมพูชาหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไปอยู่นู่น
แม่แกเป็นลูกตาครับแกเป็นคนไทยแต่ว่าแกเลือกอยู่ฝั่งนั้นครับก็เลยไปอยู่กับพ่อแบบ
อ๋อแม่เป็นลูกตา ไปนานยัง
ประมาณ ตั้งแต่ผมเกิดอ่ะสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
อ๋อไปอยู่นู่นอันนี้ก็เลยอาศัยอยู่กับตา
ใช่ครับได้แบบคัดค้านอะไรอ่ะ
เท่าที่รู้คร่าวๆเนี่ยเป็นตัวเลขประมาณเท่าไหร่
เอ่อประมาณห้าแสนครับ
ไม่ไม่รวมดอก
เออไม่รู้อันนี้ผมอันนี้ก็คือแบบที่เขาพูดมาประมาณนั้นนะครับที่เขาติดอาจจะมีดอกนะครับใช่ครับ
ไม่รวมดอกนี่แหละ
ใช่ครับ
ห้าแสน คนที่กู้ไปกู้เอาเงินเอาที่ดินไปกู้เนี่ย เขาอยู่ไหนแล้วตอนนี้
เอ่ออีกคน อีกคนอยู่ไต้หวันแต่อีกคนไม่รู้ว่าเมียแกอะนั่นแหละ
อืม
น่าจะอยู่ราชบุรีใช่แต่นั่นแหละครับ
เอการใช้ชีวิตของเราลำบากยังไงบ้าง
โอ้ลำบาก <laughs> ลำบากสุดๆเลย
ลำบากครับลำบาก
ลำบากยังไงอ่ะลอง
ก็
ก็
ผมต้องทำทุกอย่างเองในบ้านเนี่ยก็คือมัน
ทำอะไร
ก็หุงข้าวซักผ้าแบบ กวาดบ้านถูบ้านนั่นแหละแต่ยังมีตาแบบมาช่วยบ้างตอนเนี้ย
อืม ถ้าไม่ได้อยู่แล้วจะไปอยู่ไหนเอาถ้าบ้านเนี่ยเขามายึดบ้านแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
มองไม่เห็นอ่ะ ไม่รู้สิมองไม่เห็นเลย
ขอร้องยังไงบ้าง
<laughs> ก็ขอให้แบบถ่ายที่ดินให้คืนให้ตาไวๆครับเพราะว่าตาแกก็เครียดนะเวลาแกก็กลัวผมไม่มีที่อยู่เหมือนกันครับ
คิดว่าจะได้ไหมนะ
เออมองไม่รู้เลยครับเพราะว่า ฝั่งนั้นก็ ภาระเขาก็เยอะใช่ใช่ครับ
เงียบไปเลย
ก็ไม่ได้พูดถึงอะแต่ว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยมีความ
ไอ้หนุ่มเอ้ย
อืมหนักใจแทนตาหรือหนักใจแทนตัวเองตอนนี้อยู่สองคน
ไอ้หนุ่มตาน่ะไม่พูดอะไรจับ
เอ่อเห็นเห็นสภาพพี่ชายเป็นไงบ้าง
โอ้ยสงสารครับสงสารนี่นี่สงสารคนนี้ มาก
อืม เราก็ยิ่งรู้ว่า อะไรนะที่เนี่ยเขาเอาไป รู้สึกไงที่
รู้ แกตรอมใจนี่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 แกตรอมใจจนจน อะไรพูดไม่ออกเลย
ตอนนี้ใครทำนาอยู่
ผมทำผมเป็นคนทำครับ
อ๋อ ที่ถ้าทั้งหมดถ้าที่เขายึดไปเราจะทำยังไง
โอ้ย
ก็นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
ประเด็น ไม่น่ามีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่เลย